เรื่องราวของแขกรับเชิญวันนี้นะครับอาจจะตรงใจโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีทั้งหลายที่ภาวะปัจจุบันนี้เป็นกันมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้องอกช็อกโกแลตซีสต์นะครับประสบการณ์ของแขกท่านนี้อาจจะเป็นประโยชน์และก็ตรงกับใจของท่านก็ได้ครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์กับโรคที่ผู้หญิงในปัจจุบันนี้เนี่ยพบกันมากไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกช็อกโกแลตซีสต์ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เธอประสบมาด้วยตัวเองว่าวันนี้จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับขอต้อนรับอาจารย์ลดาวดีวรรณวิทย์นะครับหรือว่าอาจารย์อุ๋มนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การเริ่มต้นมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อ ก็ เอ่อพี่ก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็จะมีโปรแกรมมาให้เลยนะคะ
ครับ
อ่า
อาจารย์ค่ะ แล้วก็มีอันหนึ่งก็คือไปดูอัลตราซาวด์ช่องท้อง
อืม
อืม
ซึ่งก็จะเห็นระบบกระเพาะ มดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คุณหมอก็ เอ่อที่เกิดเนี่ยก็คือปีห้าสองนะคะหลายปีมาละ
ค่ะ
คุณหมอก็ดู ทางซ้ายก็พบเนื้องอกที่มดลูกนะคะประมาณ
อ่า
สองสาม เซน ปรากฏว่าไอ้ทางขวาเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะ มันจะมีถุงน้ำ ในรังไข่ซึ่งไม่ได้ใหญ่นะคะ
อืม
แต่ว่ามีช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยอยู่ข้างใน ปรากฏว่าคุณหมอก็เลย concern มากคิดว่านะคะ แกก็ปรารถนาดีมาก ก็เตรียมจะส่งไปตรวจ กับคุณหมอที่เก่งเฉพาะทางอะไรต่างๆ
ครับครับ
ทีนี้ดิฉันก็กลับมาถึงบ้าน คือหน้าตาที่วิตกของคุณหมอทำให้เรารู้สึกฉันป่วยแล้ว
อ่า
ก็นึกในใจพอดีเพิ่งไปงานศพพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็ง
ครับ
แล้วก็นั่งติดกับดอกเตอร์พิเชษฐ์
อืม
ดิฉันก็บอกว่า เรียกเรียกท่านว่าพี่พี่ ถ้าหนูเป็นมะเร็งอ่ะ แกบอกทำไมต้องไปเริ่มต้นประโยคแบบนี้นะบอกก็เห็นเราไปงานศพแล้วเดี๋ยวนี้คือเราไม่ต้องถามว่าป่วยเป็นอะไรคะเสียชีวิตเพราะอะไรคะไม่มีถามว่าตรงไหน
อ๋อ อืม
อ๋อคือคิดว่าเป็นมะเร็งแน่ๆแต่มะเร็งอะไรอ่า
คือตรงไหนแล้วก็อีกอันหนึ่งคือติดเชื้อในกระแสเลือดที่เราจะ
อ่า
อ่า
ได้ยินจนแบบว่า
โอ้อันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ไหมคะ
เพราะพี่เคยเป็น
ใช่ไหมคะ
รุนแรง
ค่ะ
แล้วเราก็ตอนหลังที่เราไปงานผู้ใหญ่อะค่ะ
ครับ
ก็จะไปลงเอยสองอันนี้
อืม
ทีนี้ก็เลยบอกพี่พิเชษฐ์เพราะว่าเรานั่งอยู่หน้าศพเนี่ยแกก็บอกว่าอุ๋ม ไอ้บิมสีเขียวเนี่ยแล้วก็ทำสมาธิบอกพี่หนูเป็นคนนะหนูว่าหนูพึ่งบิม บิมเขียวแน่นอนเพราะว่าสมาธิหนูก็แตกกระสานสั้นเซน
อืม
อืม
หนูก็นอนสมาธิได้อย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีวินัยเลยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้แทนที่จะไปตรวจตามที่คุณหมอ
อ่า
เอ่อประจำปีที่เขาเป็นที่ปรึกษาเรานะคะดิฉันก็โทรหาพี่พิเชษทันทีเลย
อ่า
บอกพี่พี่พิเชษหัวเราะแล้วก็เสียงอันอบอุ่นและเมตตาบอกอุ้ม สองสองสอง คือก่อนไม่ต้องพูดจากับใครเช้าสองเม็ด
เออ
อ่า
ก่อนอาหารกลางวันสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนนะคะสองเม็ดดิฉันก็ไอ้มื้อกลางวันนี้ลืมแน่นอนเพราะตกกลางวันพออยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไอ้ก่อนอาหารนี่ไม่มีวันเลย
อีกสองเมตร ไม่ทันละอ่า
อยู่นอกบ้านด้วยบางทียาไม่ได้ติดตัวไปอือหือ
นะ ใช่ไหมคะก็เลย
อืม
ต่อรองขนาดกลัวจนหัวหดนะคะอาจารย์ก็ยังต่อรองสามสามแล้วกันพี่คือตื่นเช้ามาไม่ต้องพูดจากับสามีก็สามเม็ด
อืม
ก่อนนอนก็หนูหนูขอดิ้งไวน์ก่อนนะคะแล้วหนูจะทานน้ำให้ไวน์หมด <laughs> แล้วหนูก็จะขอก่อนนอนอะไร
อ่าฮะ
ปรากฏว่าเคร่งครัดมากในชีวิตไม่เคยเคร่งครัดอะไรเท่านี้เลยค่ะอาจารย์
ไอ้สามสามเนี่ยนะฮะ
ก็มันบิวแล้วนี่ <laughs> มันบิวแล้วอ่ะ
สามสาม ใช่ แล้วกลัวมากเพราะว่านึกถึงหน้าตาญาติโยมไงฮะก็กลัวมากแล้วก็ไม่เคยมีวินัยเท่านี้มาก่อนเอ่ออาจารย์พิเชษบอกอุ๋มสามเดือน ให้ทานหกเม็ดเนี่ยสามเดือน
แล้วมาพิสูจน์กัน
พูดด้วยน้ำเสียงอันแบบว่าของเธอจิ๊บจอย ในขณะนั้นเนี่ยก็มีบรรดาพวกเพื่อนผู้มากประสบการณ์แบบหวังดีประสงค์ร้ายทั้งหลายไอ้คนหนึ่งก็มาจับตัวดิฉันรับที่บ้านเลยไปเล่นโยคะ
อืม
บอกว่าเวลาผู้หญิงเราเนี่ยมีโรคพวกมันเกี่ยวกับฮอร์โมน
อ่า
ครับ
เธอต้องไปสร้างฮอร์โมนให้มันสมดุล
อืมอืม
อ่ะ ไอ้อีกคนหนึ่งก็เป็นนักมังสวิรัติก็มาแนะนำเรื่องอาหาร
อ่า
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
บอกว่าเธอจะต้องปรับปรุงชีวิตใหม่
ห้ามกินเนื้อแดง
แน่นอน
อืม
แล้วอาจารย์ขาหนูนะคะหมูย่างน้ำตกแล้วยังเน้นมันๆลืม
<laughs> อ่า
ทานไปเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ว้ายแต่แล้วเราทานไอ้พวกนี้ไม่ได้นี่นา
เนื้อย่างไม่ให้กิน
ใช่
ของทอดไม่ให้
เออ
ใช
กิน
เออ่
เนื้อสีแดงไม่ให้กิน
ค่ะ ห้ามเด็ดขาด
นั่นหมดเลยอืม
ลืมทุกสิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสามเดือนปึ้มโอ้ยยังใจไม่ดีนะคะยังมีการแบบโอ้ยขอแทงกักเอาอีกสักเดือนหนึ่งก็ทานไปอีกประมาณร่วมๆเดือน
อืม
ทีนี้ ตัวดิฉันเองเนี่ยอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วจะมีหมอที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นหมอตรวจเพปซีเมียเนี่ยนะคะซึ่งเป็นอาจารย์หมอ
ครับ
คิวเนี่ยยาวมาก
อืม
พอครบสามเดือนคือเพื่อนเนี่ยไปจองไว้ให้ละเพื่อนเขาเป็นคนไข้หมอคนนี้ไปจองไว้ให้อย่างดี บอกเธอกินไปสามเดือนแล้วก็เดี๋ยวฉันมีคิวให้เธอ
คือฉันน่ะอยากรู้
ทุกคนลุ้นค่ะ
<laughs> อ่า
แล้วปรากฏว่าพอสามเดือนบอกไม่ยังไม่กล้าไปอ่ะกันเหนียวไว้อีกหน่อยละกันไอ้เพื่อนนี่ก็ต้องไปเลื่อนคิวโอ้โหเป็นที่ปั่นป่วนเพราะว่า
เออ ระหว่างนั้นไม่ได้มีวิธีการดูแลอย่างอื่น
ไม่เคยไม่เคยค่ะแล้วเป็นคนไม่ทานยาเลย
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวผมผมย้อนไปนิดนึง
ค่ะ
คุณหมอที่ตรวจ
ค่ะ
พอพบปั๊บเนี่ยคุณหมอให้ให้วิธีการให้ยา
อ๋อไม่กำลังจะส่งไปตรวจปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่
อ๋อเขาต้องการ
อ๋อ
อ
เช็คให้มันแน่ใจ
ค่ะแต่จริง
อ่า
พอเห็นปั๊บเนี่ยเรื่องเรื่องมะเร็งหรือเรื่องเอ่อเนื้องอกอะไรต่างๆเนี่ยหมอเขาจะไม่ใช้ครั้งแรกเขา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะต้องมี second thought เสมออืม
ค่ะค่ะค่ะแต่ว่า ไอ้ฟิล์มของไอ้ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันไอ้ไม่ใช่โน
อ่า อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์นี่มันชัดเจนมากมันเห็นชัดเจนแล้วก็ได้เอามาให้ให้ดรพิเชษฐ์ดู
อืม
ครับ
นะคะชัดเจนมากเลยสองข้างเลยเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วแกก็จะขั้นตอนโรงพยาบาลนะคะอาจารย์ก็คือจะต้องพบหมอคนนี้
อืม อ่า
จากนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
ส่งตรวจไปหมอเฉพาะด้าน
ดิฉันก็ดรพิเชษฐ์คนเดียวเท่านั้น เช้าสามก่อนนอนสาม
สี่เดือนผ่านไป
ไปถึงทีนี้ก็เป็นคิวตรวจคุณหมอก็ดุมากเลย
อืม
พอหมอเขาก็ตรวจปั๊บประโยคแรกดุมาก มาทำไมคะเนี่ย
อ้าว
ของคุณเนี่ยเรียบร้อยดีมาก
อันนี้อันนี้ไม่ใช่คุณหมอท่านแรกที่เป็นผู้ตรวจนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คุณหมอท่านแรกเนี่ยไม่ใช่คุณหมอตรวจอัลตราซาวด์เป็นคุณหมอที่เวลาตรวจประจำปีแล้วต้องอ่านผล
อ่า
แล้วเราเจอกันทุกปีทุกปี
อ่า
อ่าอ่า
ทุกปีก็เป็นเหมือนญาติ
อ่าอ่า อ่า
ส่วนคุณหมอท่านนี้เนี่ยคือคุณหมอที่
เฉพาะด้านเลย
เป็นตรวจภายในเลย
เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงเลย
เรียกว่าเขาเห็นหน้าเขายังรู้เลยว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมอืม
พอแกตรวจเข้าไปปึ้มโอ้โหเรานี่กลัวมากเกรง
รวมผลใช่ไหม
กลัวไม่กลัวผลด้วยแล้วมันบอกไม่ถูกอาจารย์มันก็เย็นๆนะนะฮะ
อืม อืม
แกก็บอกว่ามาทำไมคือเสียงเนี่ยดุคล้ายๆว่าคือที่เขามาเนี่ยเขาเพียบกันมาหมดแล้วแล้วแม่คนนี้เรียบร้อยดีไอ้เราฟัง
มาทำไม
เหมือนเสียงสวรรค์ค่ะ
อืม
พอออกมาคนแรกแทนที่จะโทรหาคือสามีไม่ใช่ด็อกเตอร์พิเชษพี่พิเชษเหมือนเด็กแบบ ชนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ
อย่างเงี้ยค่ะ
ที่คุณหมอบอกว่ามาทำไม คือไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย
ไม่มีและสะอาดเรียบร้อย
อันนั้นสามเซนหายไปไหนแล้วล่ะ
นั่นไง ทั้งหมดที่หายเนี่ยคือวินัย ไปเล่นโยคะไปหนเดียวลงทะเบียนไป หนึ่งพันสองร้อย บาท
เนื้อสัตว์
ตลอดฮะ
ก็ยังทานเหมือนเดิม
ค่ะ
เหล้าไวน์
ติดมันด้วย
ติดมันชอบที่สุด <laughs> ไวน์นี้ต้องหนึ่งแก้วทุกวันคืออย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่จะสรร
อ่าอ่า
ก็คือไม่ได้ไม่ได้มีวินัยในการดูแลสุขภาพดีขึ้นเลย
มา ไม่มีไม่มีแล้ว
มีวินัยการกินบิม
กินบิมอันนี้ไม่เคยขาดเลย
อย่างเดียว
อืม
อืม
ไม่เคยขาดสมองจะจำแม่นอยู่เรื่องเดียวเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ lifeguard ของเราอะคือถ้าฉันไม่ได้อันนี้เนี่ยสงสัยฉันแย่แน่ แต่ว่ามันก็อาจ ในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ
อ่า
ก็จะพูดกับทุกคนเลยและเพื่อนต่างๆนานาเนี่ยตอนนี้เป็นที่ปรึกษาด้าน
อืม
อืม
สุขภาพแล้วไม่ใช่ของเพื่อนด้วยนะคะของสามีเพื่อนของ พ่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเมื่อปี
ห้าใช่ค่ะที่ที่มาออกรายการเนี่ยปีห้าสาม
ห้าสาม ปีห้าสาม ที่คุณหมอทักว่ามาทำไม
ใช่
ไม่ได้มีอะไรเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะเพราะว่าระยะเวลามันห่างกันหลายปี
หลังจากนั้นก็ตรวจทุกปี ก็ตรวจทุกปีก็สงบเรียบร้อยดีแต่ว่าดิฉันน่าจะทานสองเม็ดก่อนนอนทุกวัน
ครับครับคือหลังจากที่ไปตรวจคุณหมอ
ค่ะ ใช่
ก็เปลี่ยน ขนาดลดขนาดลง
ค่ะค่ะค่ะหกเนี่ยไม่ได้ทานแล้วก็เป็นก็ปรึกษาดรพิเชษฐ์
สองเม็ดก่อนนอน
ค่ะสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอน
แล้วหลังจากนั้นก็มีการตรวจประจำปีไปเรื่อยๆ
ทุกปีค่ะเรียบร้อยสงบราบคาบ
แล้วช็อกโกแลตซีสเป็นไงคะ
อืม
คือไอ้ระหว่างสี่เดือนนะคะอาจารย์ค่ะมันก็จะมีวันหนึ่งเนี่ยที่เราก็เราก็มีประจำเดือนเนี่ยปกติ เรามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรมันหลุดออกมาจากร่างกายอะ